ชาวราศีสิงห์ฮะกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินส่องดูความรักนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมฮะซึ่งเป็นเดือนที่ต้องจับตาดูดีๆฮะเรื่องของงานนะครับมีงานเข้างานงอกเพียบนะฮะแล้วก็ต้องบอกเขาว่าช่วงนี้ครับดาวการงานแบบโดดเด่นนะฮะคือมีความหวังใหม่ๆมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่แต่มีคน จ้องอิจฉาริษยาหรือว่าการแกล้งรังแกนะครับบางคนอาจจะไม่เจอแบบนั้นก็กลายเป็นว่าเจอกับคนที่ทำงานแล้วเขาไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่างานเราก็ต้องเป็น the แบกเป็น the แบกของออฟฟิศ ของที่ทำงานหรือของครอบครัวนะครับในช่วงนี้คนราศีสิงห์นะครับจะเจอ เรื่องของปัญหานะครับในการทำงานเยอะขึ้นแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์ ช่วงนี้โคจรทับนะครับงานมาทับเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วถูก มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบครับ ถูกงานมาเรียกว่าตัวงานนะครับเข้ามาถึงบ้านเรานะฮะเราก็ต้องเคลียร์ แต่เรื่องเยอะขึ้นนะครับ หนำซ้ำนะฮะมีดาวอังคารโคจรมาทับด้วยนะครับอังคารเนี่ยนะครับมาในรูปแบบที่คือความเหนื่อย ดาวอังคารคือเทพแห่งสงครามนะครับเป็นเทพมานะครับเทพแห่งสงคราม แสดงว่าเสมือนประหนึ่งการทำงานเหมือนอยู่ในสนามรบโอ้โหมันแปลว่างานต้องเข้มงวดด้วยแข่งกับเวลาด้วย แล้วเจอคนบีบคั้นอิจฉาริษยาหรือว่าจะกลั่นแกล้งรังแกบางทีเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีคุณก็จะเจอเรื่องราวของงานที่ ค่อนข้างจะหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ต้องเจอก็ต้องเรียนตามตรงเนาะ จะบอกว่างานก็สบายเงินก็เข้าความรักก็ดีนะฮะโอ้มันไม่ได้อะไรที่ไม่ดีก็ต้องบอกไม่ดีคุณจะได้เอาไปปรับแล้วก็เอาไปป้องกันนะครับจะได้รู้ว่าต้องเจออะไรนะฮะเรารู้อนาคตเพื่อจะได้เตรียมการป้องกันนะครับทีนี้ครับมุมดาวนะฮะในเรื่องของการงานอย่างที่บอกสักครู่ครับว่าดาวอังคารดาวแห่งสงครามนะฮะดาวแห่งนักรบนะฮะโคจรทับเนี่ยทำให้ใจเราฮึกเหิมขึ้นนะ ถึงแม้ว่างานเยอะงานหนักครับใจมันเยอะแล้วก็ใจมันดีขึ้นนะครับ มันจะฟันฝ่า กับอุปสรรคได้ดีขึ้นแล้วก็ใครที่แบบไม่ดีกับเรานะฮะ เดี๋ยวเรารับมือได้นะไม่ใช่รับมือได้รับมือได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นการรับมือ แบบที่แบบส่วนตัวนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องชนโดยตรงนะครับ เดี๋ยวก็จะหาวิธีหรือกุศโลบาย ทำให้คนที่ มีปัญหากับเราครับเขาเงียบหรือหุบปากลงไปนะครับอันนี้คือจุดเด่นของคนราศีสิงห์นะฮะคือแผนการเยอะ ดังนั้นนะครับดาวการงานนะครับก็ให้รู้ว่าช่วงขวบเดือนกรกฎางานยุ่งงานเยอะงานหนักนะครับแต่ข้อดีคือดาวอังคารนะครับที่โคจรอยู่คู่กับดาวศุกร์นะฮะ อังคารเลข3ดาวศุกร์เลข6นะครับโคจรทับคนราศีสิงห์ มันเป็นดาวคู่มิตร คู่มิตรแปลว่ามีคนช่วยเหลือนะเหมือนก็มีมิตรอยู่นะครับ แสดงว่าปัญหาหนักนะครับหรือว่าต้องแข่งกันเวลานะฮะหรือว่าจะมีการปะทะคารมปะทะอารมณ์กับใครก็ตามนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วเราจะมีทางแก้ทางออกหรือมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคนส่งเสริมนะฮะทำให้สบายใจขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแสดงว่างานเนี่ยก็ให้สบายใจขึ้นนะครับอะไรที่คิดอะไรที่กังวล อะไรที่เราห่วงนะฮะ แต่มีตัวช่วยแต่ว่าเขาให้รู้ว่าเดือนนี้ ยุ่งเยอะ เวลาส่วนตัวน้อย แล้วก็ค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับในเรื่องการงานเกี่ยวข้องกับเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคน หรือเพื่อนร่วมงานเยอะเป็นพิเศษนะครับ อย่าประมาทเรื่องคนนะครับ อาจจะเจอคนแบบ วันนี้พูดอย่างวันนี้พูดอย่างอะไรนะครับทำให้เราเอาแน่นอนไม่ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่พบเจอนะครับ โอเคนะต่อมาเรื่องของการเงินครับ มูลดาวการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีครับ มีรายรับพิเศษนะครับ ดาวการเงินของคนราศีสิงห์คือดาวพุธ และดาวพุธนะฮะ ก็ยังโคจรนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเรือนภพเรียกว่าวินาศนะครับ มันมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็น มันมาเรื่อยๆมารัวๆ แสดงว่าเราก็ต้องควักเงินบ่อยเป็นพิเศษนะครับในช่วงขวบเดือนนี้หรือสแกนจ่ายหรือจะโอนตังค์นะฮะ คุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อย มีรายจ่ายปุบปับฉับพลันที่จะเกิดขึ้นเป็นระยะนะครับ รายจ่ายที่เราคาดไม่ถึง รายจ่ายที่เรามองไม่เห็นว่ามันมาด้วยหรือรายจ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่าย แต่ไม่ได้นึกถึง แต่ก็ยังจำเป็นต้องจ่ายก็แปลว่าเราอาจจะไม่ได้เตรียมเงินส่วนนี้ไว้นะครับในล่วงหน้านะครับ นั่นแปลว่าในช่วงขวบเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก โอกาสที่จะ ใช้เรื่องอะไรที่แบบฟุ่มเฟือยจะยากหน่อยนะครับบางทีบางคนอาจจะอยากไปเที่ยวอยากกินอยากทำอะไรหรืออยากซื้อของให้คนที่รักนะฮะ มันจะคิดเยอะกว่าเดิมเพราะว่าเงินมันจะตึงๆหน่อยเนื่องจากรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลัน มันเข้ามารัวๆนะฮะมันก็ทำให้เราห่วงวิตกกังวลอยู่บ้างนะครับเรื่องการเงินนะแต่ข้อดีครับก็ต้องบอกว่ามันมีจุดเด่นนะฮะคือถ้าใครค้าขายขายดีนะฮะ มีโอกาสทำกำไรพิเศษมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภด้วยนะหรือว่าได้เงินพิเศษที่เราคาดไม่ถึงนะครับ จังหวะดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินพิเศษมีเข้ามา จังหวะดาวถ้าค้าขายขายดี จังหวะดาวนะครับมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันอันนี้ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียว รายจ่ายด้วยนะครับ รายจ่ายมีเข้ามาแบบที่เราคาดไม่ถึงทีนี้ครับผมต้องเตือนข้อหนึ่งว่าคนราศีสิงห์นะฮะมันมีคนมิจฉาชีพเข้ามาครับ คุณต้องระวังนะฮะ บางทีอาจจะเป็นคนรู้จักนะฮะ ไม่เจอกันมานานเลยอยู่ๆก็เข้ามาชวนลงทุนหรืออยู่ๆเข้ามายืมตังค์นะฮะ เราไม่เรียกว่ามิจฉาชีพอันนี้เรียกว่า อาจจะเจอคนเดือดร้อนนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าโอกาสไม่ได้คืนสูง ส่วนมิจฉาชีพก็ต้องระวังอยู่ๆเขาก็ เหมือนกับมาแบบ เรื่องปกตินะ มาทางอีเมลมาทาง ให้กดลิงก์มาโอ้โหคืออะไรกันไม่รู้ครับฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรที่เสี่ยงๆนะฮะ คุณจะลงทุนคุณจะซื้อของคุณจะโอนตังไปไหนนะฮะหรือจะสมัครบัตรอะไรหรือว่าจะสมัครอะไรก็ตามนะครับ เราจะมีเงื่อนกลแฝงที่ทำให้เราเสียเงิน ในขั้นตอนต่างๆที่เราต้องทำในช่วงขวบเดือนนี้เป็นพิเศษนะฮะ ช่วงนี้พยายามทำอะไรที่มันคุ้นเคยนะครับพยายามทำอะไรที่เราปกติเราทำอะไรที่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำ ช่วงนี้ก็เลี่ยงหน่อย ก็เรียกว่าป้องกันนะครับการที่จะถูกหลอกถูกโกงหรือว่าอาจจะมีเงื่อนไขนะครับให้เรา ลงทุนน้อยๆดิจ่าย จะได้เยอะนะสุดท้ายจ่ายเยอะ กำไรแค่นี้นะครับนี่คือสิ่งที่ช่วงขวบเดือนนี้หรือว่าจากเดือนนี้ไปต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ฮะ ดวงต่อมานะฮะแต่โดยรวมข้อดีคือเงินหมุนทันเวลา ถึงแม้รายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแต่มันก็หมุนเงินได้นะครับแสดงว่ามันมีเซอร์ไพรส์เรื่องรายจ่าย ในช่วงขวบเดือนนี้เป็นพิเศษแล้วกันนะฮะ อะไรที่เราคาดไม่ถึงอยู่ๆโอ้ต้องควัก ต้องจ่าย รถเสียยกตัวอย่างนะครับ ของใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียแตกหักร้าวพังช็อตต้องซื้อใหม่ อุปกรณ์สื่อสารนะฮะ หรือแม้กระทั่งของ หรือว่าคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับมันมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นในช่วงนี้ฮะ ต่อมาเรื่องความรักครับดวงความรักคนที่โสดนะครับ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับมันมีความห่วงกังวลแล้วกันนะฮะไม่ใช่ว่าต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือจะมีปัญหาอะไรกันหนักๆไหมครับมันมีความห่วงกังวลนะฮะหนึ่งสุขภาพร่างกายเขาป่วยไข้ไม่สบายสองระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะครับหรือว่า เกี่ยวข้องกับเรียกว่ากิจวัตรประจำวันนะครับ ฉะนั้นต้องเตือนแฟนแล้วนะครับว่าช่วงนี้ต้องระวังนะครับมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องใช้เงินหนักหน่วงเป็นพิเศษเกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะข้อที่2นะฮะเรื่องความรักนะครับช่วงนี้ถ้าใครโสดก็จีบติดนะฮะโอกาสที่จะคุยแล้วจีบติดมีแต่ว่าข้อสำคัญคือ มันจะเจอคนที่ อายุมากกว่านะครับเข้ามาหรือว่าเจอคนที่ อาจจะอายุพอกันนะแต่ว่าด้วยหน้าตาฮะก็อาจจะแก่กว่าวัยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือสิ่งที่เจอนะครับข้อดีอย่างครับในช่วงนี้ครับคือถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจก็จะมีแฟนช่วยเหลือให้รู้ว่าดวงแฟน โดยหลักแล้ว ยังช่วยเหลือเรื่องต่างๆที่เราเดือดร้อนได้ แต่ยามที่ไม่ได้ช่วยเหลือ คุยดีๆอยู่อยู่ๆก็มาทะเลาะหรือชวนทะเลาะเนี่ยช่วงนี้ แฟนคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์แล้วก็การสนทนาช่วง ขวบเดือนนี้หน่อยนะครับโอเคนะ แล้วก็ต่อมาครับโชคคุณฟุกมีนะฮะ มีโอกาสได้โชคที่เราคาดไม่ถึง โชคจริงๆโชคเนี่ยมันมาจากการติดต่อเจรจาต่อรอง สำเร็จ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ หรือจะไปรับจ้าง หรือมีคนทาบทาม ให้ทำอะไรพิเศษนะครับก็จะสำเร็จนะฮะดวงการเงินมีทั้งเงินทางตรงทางอ้อม แล้วก็ดวงแฟน ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะฮะแล้วก็อีกอย่างคือค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับช่วงขวบเดือนนี้เยอะให้สังเกตดีๆนะฮะ ลองถ้าใครที่แบบจดบัญชีจะรู้เลยว่าโอ้ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ ผ่านไปครึ่งเดือนเนี้ยโอ้โหยัง ไหลไม่หยุดนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับครอบครัวด้วยนะครับ อะไรจำเป็นซื้อก็ซื้อ อะไรที่ยังไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้ครับ บทสรุปฮะ เรื่องเงินดีขึ้นอันนี้ชัดเจนมากนะฮะช่วงนี้คาดหวังเรื่องการเงินแล้วก็สามารถจะ เรียกว่าถ้าใครที่มีหนี้สินก็ผัดผ่อนผ่อนผันได้หรือว่าบางคนอาจจะทวงหนี้สินหรือบางคนอาจจะลงทุนทำอะไรก็ตามก็ได้กำไรนะครับดาวการเงินดีนะ หรือถ้าคุณเดือดร้อนนะฮะมันก็ไม่สบายกายใจนะครับเรื่องเงินทองเลยก็จะมีทางแก้ทางออกนะฮะโอเคเนาะ ส่วนเรื่องของคน ความการงานนะฮะ ดวงการงานนี่ยิ่งเด่นนะครับ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนแต่ว่า แรงกดดันเยอะแรงกดดันเรื่องเวลาแรงกดดันเรื่องเพื่อนร่วมงานแรงกดดันเรื่องหัวหน้า ช่วงนี้จะมารัวๆครับ กดดันเราหน่อยช่วงนี้เราต้องอึด แล้วก็ใจเย็นๆนะฮะ ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องแล้วก็ไม่ต้องบ่นมากเพราะว่ายิ่งบ่นมันยิ่งเครียดนะ ส่วนเรื่องความรักก็โดดเด่นครับ มีโอกาสได้พบเจอแต่ว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายมีอุบัติภัยหรือระวังการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงนี้พยายามคุยเรื่องดีๆต่อกันล่ะโอเคครับ จบครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเดือนนี้สนุกแน่นอนครับไปกำลังใจครับสวัสดีครับ